สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระกับช่วง ZoneGus จัดให้กับอนิเมะตามคำขอนั่นก็คือ 10 ตัวละครสาวยันเดเระก่อนหน้านี้ได้นำเสนอสาวซึนเดเระหรือประเภทปากไม่ตรงกับใจกันไปแล้ว วันนี้ก็เลยจัดสาวประเภทยันเดเระเป็นบุคลิกที่หลงรักคุณในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดผิดหวังเช่น คุณคบชู้หรือเธอจับได้ เธอจะฆ่าคุณฆ่าชู้แล้วฆ่าตัวตายตาม ประมาณนี้เลย มาจากคำว่ายันที่แปลว่าโรคจิตกับเดเรเดเรมีความหมายประมาณว่าหลงรักชนิดหัวปักหัวปั๊มจึงรวมกันเป็นยันเดเระซึ่งก็แปลได้ว่าหึงโหดนั่นเองนะคะ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะคะก็คือฟุโยคาเอเดะจากอนิเมะเรื่องชัฟเฟิลคาเอเดะนั้นเป็นเพื่อนสมัยเด็กของริน ทั้งสองได้สูญเสียคนในครอบครัวไป ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้พ่อและแม่ของรินเสียชีวิต ส่วนแม่ของคาเอเดะก็เสียชีวิตอีกคนทำให้รินต้องมาอยู่ในความดูแลของครอบครัวของคาเอเดะ คาเอเดะรักและหวงรินเอามากๆ ถึงขนาดที่ห้ามใครมาแย่งรินไป เห็นน่ารักเรียบร้อยแบบนี้ เวลาหึงแล้วก็น่ากลัวไม่ใช่เล่นนะคะ อนิเมะเรื่องนี้เรื่องราวกล่าวถึงริน ตัวเอกของเรื่อง ซึ่งสูญเสียพ่อและแม่ไปตั้งแต่เล็ก ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ พร้อมๆกับแม่ของคาเอเดะเพื่อนสนิทตั้งแต่ครั้งยังเล็ก ทั้งสองจึงเติบโตมาด้วยกัน โดยมีคุณพ่อของคาเอเดะเป็นผู้เลี้ยงดู โดยตัวของรินเองก็คอยปกป้องคาเอเดะเสมอมา พร้อมๆกับที่คาเอเดะผู้มีทักษะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูง ก็ได้ตั้งปณิธานว่าจะอยู่ดูแลให้รินมีความสุขตลอดไป อยากรู้ว่าคาเนเดะหึงโหดขนาดไหนนั้น ต้องไปติดตามกันนะคะ มากันที่อันดับที่ 9 นะคะ ก็คืออารางากิ อายาเซะนะคะ จากอนิเมะเรื่องโอเรอิโมหรือน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก เพื่อนร่วมชั้นและเพื่อนร่วมอาชีพถ่ายแบบนิตยสารของคิริโนะจึงสนิทสนมกัน แต่กลับไม่รู้ว่าคิริโนะนั้นเป็นโอตาคุมาก่อน หลังจากที่รู้ความลับเข้า เธอก็เลิกคบกับคิริโนะไป แต่ด้วยความที่รักเพื่อนเลยทำให้ในที่สุดก็กลับมาคืนดีกัน ด้วยความช่วยเหลือของเคียวสุเกะพี่ชายของคิริโนะนั่นเอง เธอมักจะโดนเคียวสุเกะหยอกล้ออยู่บ่อยๆ จนทำให้เธอเริ่มที่จะชอบในตัวของเคียวสุเกะมากยิ่งขึ้น และเกิดการหึงหวงจนออกนอกหน้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังน่ารักอยู่ดีนะคะ เป็นเรื่องราวของพี่น้องโคสกะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกัน แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ลงรอยเท่าไหร่นัก เหตุการณ์พลิกผันเมื่อความรักที่คิริโนะปิดมาแสนนาน ได้ถูกเคียวสุเกะรู้เข้า ซึ่งนั่นก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ ตามมา มากันที่อันดับที่ 8 นะคะ ก็คือเซนโจ กาฮาระฮิตากิ จากอนิเมะเรื่องปการนำของเหล่าภูตบาเกโมโนกาตารินะคะ เซนโจ กาฮาระ เธอจัดได้ว่าเป็นสาวสวยที่มีบุคลิกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสาวซึนเดเระหรือปากไม่ตรงกับใจ แต่ที่แน่ๆเธอจัดได้ว่าเป็นสาวยันเดเระหรือหึงโหดอีกคน เพราะเธอนั้นจะคอยจับตามองอารารากิอยู่ตลอดเวลา และอย่าเผลอทำให้เธอโกรธขึ้นมานะคะ ระวังจะโดนแม็กเย็บปาก หรือไม่ก็คัตเตอร์กรีดปากเอาได้ค่ะอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอารารากิโคโยมิ เขาได้ช่วยเหลือแวมไพร์ไว้โดยการให้แวมไพร์ตนหนึ่งดูดเลือดเพื่อช่วยชีวิต จึงทำให้ร่างกายของเขาเป็นอมตะ และด้วยเหตุนี้เองเขาจึงต้องพบกับเรื่องประหลาดที่เหนือธรรมชาติอยู่เสมอๆ และที่สำคัญ คนที่เข้ามาให้อารารากิคอยช่วยนั้นล้วนแต่เป็นสาวสวยหน้าตาน่ารักน่ารักแทบทั้งสิ้น และคนที่คอยจัดการกับปีศาจร้ายที่สิงสู่ร่างสาวๆเหล่านี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลี้ลับหมอผีโอชิโนะเมเมะนั่นเอง มากันที่อันดับที่ 7 นะคะ ก็คืออาซากุระเรียวโกะนะคะ จากอนิเมะเรื่องซูซูมิยะฮารุฮิ อาซากุระเรียวโกะเธอจัดว่าเป็นสาวยันเดเระอีกคนหนึ่ง ซึ่งในเรื่องนั้นนะคะ เธอเป็นคนหนึ่งที่คอยจับตามองฮารุฮิอยู่ตลอดเวลา และต้องการที่จะฆ่าเคียวเพื่อดูท่าทีของซูซูมิยะฮารุฮิ เพราะเธอคิดว่าถ้าเคียวตายไปสักคนหนึ่งซูซูมิยะจะต้องแสดงท่าทีอะไรออกมาบ้าง อนิเมะเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเคียวเด็กม.ปลายปีหนึ่งที่มีนิสัยขี้บ่นจืดชืด ได้มาพบกับซูซูมิยะฮารุฮิ สาวน้อย hyper เอาแต่ใจ ผู้มุ่งมั่นทำชีวิตให้สนุกสนาน ด้วยการตามหาสิ่งเหนือธรรมชาติ จำพวกนักเดินทางข้ามกาลเวลา ผู้มีพลังจิตและมนุษย์ต่างดาว หลังจากที่ฮารุฮิเบื่อหน่ายกับกิจกรรมชมรมในรั้วโรงเรียน เธอจึงจัดตั้งกองกำลัง SOS ขึ้น มากันที่อันดับที่ 6 นะคะ ก็คือชิโร่นะคะ จากอนิเมะเรื่อง Dead Man Wonderland ชิโร่เด็กสาวปริศนา กันตะพบเธอในคุก Dead Man Wonderland แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้กลายเป็นเพื่อนของเขา และเป็นเพื่อนคนสำคัญของกันตะ ที่ต้องทำให้กันตะต้องปวดหัวกับพฤติกรรมของเธอ เธอจะหึงหวงกันตะมาก ใครก็ตามที่มาทำร้ายกันตะ เธอจะช่วยจัดการให้เสมอ แต่ความน่ากลัวของเธอนั้นยังคงอยู่ในขีดจำกัด เมื่อใดที่เธอโมโหถึงขีดสุดแล้วล่ะก็คงไม่มีใครห้ามเธอได้แน่อนิเมะเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของกันตะ เด็กหนุ่มที่โดนจับกุมข้อหาสังหารหมู่เพื่อนร่วมชั้น ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า เขาจึงถูกคุมตัวไปยังคุกเดดแมนวันเดอร์แลนด์ ซึ่งถูกบริหารโดยเอกชน และเป็นสถานที่ที่นักโทษที่ถูกประหารต้องควบคุมตัวมาที่นี่ มีการจัดการแสดงการแข่งขันต่างๆ โดยนักโทษ และแน่นอนว่าการแข่งขันแต่ละอย่างนั้นมีโอกาสตายระหว่างแข่งขันได้ทั้งสิ้น โดยเหล่าผู้เข้าชมจะคิดว่าเป็นเพียงแค่การแสดงโชว์เท่านั้น มากันที่อันดับที่ 5 นะคะ ก็คือไซออนจิเซไคนะคะ จากอนิเมะเรื่อง School Days หญิงสาวผู้มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส เป็นที่รักของเพื่อนๆในห้อง เธอได้นั่งข้างมาโกโตะ แล้วก็แอบเห็นรูปถ่ายในมือถือของมาโกโตะ เลยทำให้เธอนั้นอาสาจะเป็นแม่สื่อให้ แต่ดันแอบหลงรักมาโกโตะซะเอง เลยเป็นที่มาของเรื่องราวแห่งความหึงหวง ซึ่งนำมาซึ่งความปวดตับไม่น้อยเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ แต่คัตสึระนะคะ ก็จัดได้ว่าหึงโหดใช่ย่อยเหมือนกัน หึงโหดขนาดไหนนั้นต้องติดตามกันนะคะ อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมาโกโตะหนุ่มขี้อายที่แอบหลงรักสาวสวยที่ชื่อโคโตโนฮะคาสึระและได้เพื่อนสาวอย่างไซโอนจิเซไคเป็นแม่สื่อทำให้เรื่องราวรักสามเศร้าที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายจึงเริ่มต้นขึ้นเป็นอนิเมะที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในยุคนั้นเนื่องด้วยอนิเมะเรื่องนี้ดูเพลินๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการ์ตูนรักใสๆในวัยเรียนธรรมดาๆแต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าความจริงแล้วเนื้อหาข้างในนั้นเต็มไปด้วยเนื้อหาที่ชวนจิตตกและเต็มไปด้วยบาปของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นความริษยาตัณหาความใคร่และความเกลียดชังเป็นอนิเมะอีกเรื่องนะคะที่หลายคนทนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวจนต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณเอง มากันที่อันดับที่ 4 นะคะก็คือลูซี่จากอนิเมะเรื่อง Elfen Lied สาวกลายพันธุ์ เด็กสาวที่กลายพันธุ์ตนแรกก็คือลูซี่นะคะในวัยเด็กเธอได้ฆ่าเด็กกำพร้า 4 คนเพราะเธอโดนรังแกโดยการฆ่าลูกสุนัขที่เธอรักจนตายด้วยเหตุนี้เธอได้ใช้แวกเตอร์ของเธอสังหารหมู่และได้หนีออกมาจากสถานกำพร้าและได้พบกับโคตะซึ่งเป็นเพื่อนคนเดียวที่เธอไว้ใจลูซี่เริ่มชอบโคตะมากขึ้นวันหนึ่งโคตะกลับไปเยี่ยมญาติซึ่งลูซี่แอบตามไปเมื่อถึงงานเทศกาลลูซี่เห็นโคตะอยู่กับญาติคนหนึ่งนั่นก็คือยูกะลูซี่เกิดความริษยาและได้ฆ่าน้องสาวและก็พ่อของโคตะทำให้โคตะนั้นเกิดอาการช็อกจนสูญเสียความทรงจำไปลูซี่ได้หายตัวไปจากนั้น 5 ปีให้หลังเธอก็ถูกตามล่าโดยคุรามะและสถาบันวิจัยลูซี่ได้ยอมมอบตัวและถูกส่งตัวมาที่สถาบันวิจัย 4 ปีต่อมาเธอได้หนีออกมาจากสถาบันวิจัยและได้พบกับโคตะอีกครั้งที่ชายหาดหลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้น มากันที่อันดับที่ 3 นะคะก็คือริวงูเรนะนะคะจากอนิเมะเรื่องอิกุราชิโนะนาคุคุโรนิหรือแววเสียงเรไรนะคะเพื่อนสนิทอีกคนของเคอิจิเป็นพวกคลั่งของน่ารักเอามากๆถ้าเธอเห็นอะไรที่เธอชอบใจแล้วก็เธอจะพูดออกมาว่าจะเอากลับบ้านเธอนั้นนะคะชอบเคอิจิมากเห็นน่ารักแบบนี้แต่ถ้าเมื่อใดที่เธอเข้าสู่โหมดโลกมืดแล้วล่ะก็ความน่ากลัวของเธอนั้นชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวอย่าให้เธอโหดขึ้นมานะคะสาวปังตอเรนะคนนี้จะฟันไม่ยั้งเลยทีเดียวเป็นเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นณหมู่บ้านแถบชนบทที่มีชื่อว่าฮินามิซาวะเคจิเด็กหนุ่มผู้ได้ย้ายเข้ามาใหม่ได้เข้าเรียนโรงเรียนในหมู่บ้านและได้พบกับเพื่อนมากมายจนกระทั่งถึงวันงานเทศกาลวาตานางาชิซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อบูชาท่านโอยาชิโร่เทพผู้คุ้มครองหมู่บ้านและแล้วชีวิตของเคอิจิก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้ถลำลึกเข้าสู่ปริศนาอันดำมืดของหมู่บ้านทั้งคำสาปของโอยาชิโร่และคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้นต้องไปติดตามกันนะคะ มากันที่อันดับที่ 2 นะคะ ก็คือโทคิซากิคุรุมินะคะ จากอนิเมะเรื่อง Date A Live หรือพิชิตรักพิทักษ์โลกนะคะ สปิริตลำดับที่ 3 ที่ปรากฏตัวออกมา codename Nightmare เทพธิดาผู้น่ากลัวที่คอยช่วงชิงชีวิตของมนุษย์อย่างชัดเจน แต่กับชิโดแล้วจะกลายเป็นสาวน้อยในฝันทันที เธอจัดได้ว่าเป็นราชินียันเดเระคนต่อไปนะคะ เพราะความยันของเธอนั้นน่ากลัวจริงๆ เธอนั้นฆ่าคนมานับไม่ถ้วนนะคะ อนิเมะเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวมหันตภัยร้ายครั้งใหม่ที่คุกคามโลกมนุษย์ เมื่อเกิดปรากฏการณ์สั่นไหวหรือการระเบิดของมิติที่ไม่อาจทราบสาเหตุได้ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อมวลมนุษย์อย่างต่อเนื่องมาหลายปี ในที่สุดก็ได้พบว่าสาเหตุเกิดจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ถูกเรียกกันว่าสปิริต ทางเลือกของมนุษยชาติมีเพียง2ทาง 1 คือสังหารเหล่าภูตให้หมด 2 ก็คือเอาชนะจิตใจของพวกเธอด้วยความรักจากมวลมนุษย์ และแล้วความหวังของมวลมนุษย์ก็ตกอยู่ที่เด็กหนุ่มชิโดเพียงผู้เดียวเท่านั้น มากันที่อันดับที่1นะคะ ก็คือกาไซยูโนะนะคะ จากอนิเมะเรื่องมิไรนิกิ บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต เด็กสาวผู้ครอบครองบันทึกแห่งความรัก ที่จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับยูกิเทรุทุกๆ 10 นาที มักจะเรียกยูกิเทรุว่ายุกิ แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของเธอ ได้แอบซ่อนไว้ซึ่งเรื่องราวน่าสะพรึงกลัวสำหรับเธอคนนี้ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งกันไปเลยนะคะ เพราะเธอจัดได้ว่าหึงโหดสุดๆจริงๆ เธอฆ่าไม่เลือกหน้า และการฆ่าของเธอนั้นช่างโหดเหี้ยมจริงๆ อนิเมะเรื่องนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องราวของเดอุส ซึ่งยูกิเทรุนั้นคิดว่าเป็นเพียงพระเจ้าในจินตนาการ เขาได้คิดเกมขึ้นมา โดยมีผู้เข้าร่วม 12 คน แต่ละคนจะได้รับบันทึกแห่งอนาคต ซึ่งบันทึกแห่งอนาคตอันใดถูกทำลาย ผู้ถือครองบันทึกนั้นก็จะตายตามไปด้วย จนคนสุดท้ายที่เหลือรอดจะได้รับสืบทอดตำแหน่ง และพลังอำนาจแห่งพระเจ้าของเดอุสต่อไป ก็จัดให้กันไปแล้วนะคะกับ 10 อันดับตัวละครสาวยันเดเระนะคะ รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ ทั้งแฟนเพจและ YouTube ZoneGus Likeสาระด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ